อีกหนึ่งกลุ่มอาชีพได้เฮแล้วนะครับ ไฟเขียวแจกเพิ่มอีกนะครับ อีกหนึ่งกลุ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คกันนะครับว่าเป็นกลุ่มอาชีพใด สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ สำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุด สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไฟเขียวแล้วเคาะอัตราการจ่ายเงินช่วยเหลืออีกกลุ่มเพิ่มเติม เรียกได้ว่าเดินหน้าแจกเงินทุกกลุ่มอาชีพอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับมาตรการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดนะครับทางด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรกนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีรับทราบอัตราการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยในโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยเพื่อซื้อปัจจัยการผลิตฤดูการผลิตปี หกสิบสองทับหกสิบสาม ตามที่ครม.ได้เคยอนุมัติในหลักการไปแล้วนั้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาซึ่งโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง ให้ความช่วยเหลือด้านปัจจัยการผลิตแก่เกษตรกรชาวไร่อ้อยในแนวทางที่เหมาะสม และเป็นไปตามพันธกิจ กรณีภายใต้องค์กรการค้าโลก สอง เป็นการจูงใจให้เกษตรกรชาวไร่อ้อย ตัดอ้อยสดนำส่งโรงงานเพิ่มขึ้น ซึ่งจะช่วยลดปัญหาการหาอ้อยอันเป็นสาเหตุการเกิดฝุ่นละอองที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับสำหรับอัตราการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่เห็นชอบในครั้งนี้แบ่งออกเป็นสองส่วนคือในวงเงิน หกพันห้าร้อย ล้านบาทสำหรับชาวไร่อ้อยที่ส่งอ้อยเข้าโรงงานทุกราย ในอัตราตันละ แปดสิบห้า บาท รายละไม่เกิน ห้าพัน ตัน และวงเงิน สามพันห้าร้อย ล้านบาท สำหรับช่วยเหลือเฉพาะชาวไร่อ้อยที่ทำอ้อยสดเข้าโรงงานทุกตันอ้อย ในอัตราตันละ เก้าสิบสอง บาท ตามมาตรการแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จากการเผาอ้อยนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ทางนางสาวรัชดาได้กล่าวเพิ่มเติมว่ารัฐบาลมีความห่วงใยต่อความเดือดร้อนของเกษตรกรชาวไร่อ้อย ซึ่งปัจจุบันนี้ประสบปัญหาภัยแล้ง ทำให้ผลผลิตอ้อยตกต่ำลงมาก มีปริมาณอ้อยเข้าหีบเพียง เจ็ดสิบสี่จุดแปดเก้า ล้านตัน เจ็ดจุดสองห้า ตันต่อไร่เท่านั้นเองนะครับ จากการที่คาดการไว้ หนึ่งร้อย ล้านตัน แล้วก็ เก้าจุดหนึ่งหก ตันต่อไร่ และต้นทุนการผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเก้า บาทต่อตัน จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาทต่อตันนะครับ โครงการนี้จะช่วยเหลือเนี่ยคาดว่าจะบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่เกษตรกรชาวไร่อ้อยได้กว่า สามแสน รายนะครับ อย่างไรก็ตามหากมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับ นายเอกก็จะนำข่าวสารเนี่ยมาอัปเดตให้กับทุกท่านทันทีนะครับ ขอบพระคุณข้อมูลจากกระทรวงการคลังด้วยนะครับ ได้มีการออกมาเปิดเผยผ่านทางเพจ Facebook นะครับ ในการไลฟ์สดนะครับ เมื่อวานนี้แถลงการออกมานะครับ ในเรื่องนี้นะครับ สำหรับชาวไร่อ้อยก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มอาชีพนะครับ ที่เตรียมตัวเฮกันได้เลยนะครับ รัฐบาลไฟเขียวแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ท่านนายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอจบการนำเสนอข่าวสารนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณที่ติดตามครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ